มีผ้าทิงเจอไอโอดีนที่ตากแห้งแล้วกับซอสมะเขือเทศติดผ้าขาวตากแห้งค่ะ เราจะมาดูการทำงานขจัดคราบฝังแน่นของผงซักฟอกปังๆกันค่ะ เราจะใส่ผ้าทั้งสองชิ้นเข้าไปซักพร้อมกัน แช่ผ้าที่สกปรกนี้ไว้ก่อน อีกแก้วหนึ่งจะสาธิตการขจัดคราบแบบไม่ต้องซักนะคะ แบบเหมือนผ้าแช่ค้างคืนค่ะ เบตาดีนที่เมื่อติดเสื้อผ้าแล้วส่วนใหญ่จะซักออกได้ยากลงในน้ำแล้วเทปังปังลงไป ว้าว ยังไม่ได้คนเลยค่ะ ปรากฏว่าน้ำเปลี่ยนสีเป็นสีใสเลย หลังจากนั้นเราลองมาขยี้ผ้าเบาๆนะคะ ใช้ช้อนคนนะคะ เบากว่าการขยี้มืออีกนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นเราจะกดผ้าลงไปทั้งผืนเลยค่ะ จะดูว่าสีของเบตาดีนนี้จะทำให้ผ้าขาวที่ไม่เปื้อนนั้นเลอะไปด้วยหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะ ปรากฏว่าผ้าออกมาขาวสะอาดหมดจดเร็วมากไม่ได้ขยี้เลยนะคะ ขจัดคราบฝังแน่นผ้าสกปรกที่แห้งแล้วออกแบบง่ายมาก มาดูอีกหนึ่งผืนกันค่ะ ว้าว สะอาดทั้งสองผืนเลยค่ะทุกคน ใครที่มีเสื้อผ้าสีขาวซักไม่ออกโดยเฉพาะถุงเท้าลูกคอเสื้อนักเรียนลูกนะรอดแล้วค่ะ มา test กับผ้าสีกันค่ะ เขาเคลมว่าทำให้ผ้าสีสดใสขึ้นด้วย ถนอมเนื้อผ้าถนอมมือด้วย แช่ผ้าทิ้งไว้ค้างคืนไม่มีบูดแน่นอน ตากในที่ร่มก็ไม่เหม็นอับลองหยดเบตาดีนสดๆร้อนๆกันดูค่ะ เอาให้เห็นกันจะๆไปเลยว่าจะขจัดคราบคาตาได้ไหม คนนิดเดียวเองทุกคนปรากฏว่า คราบหลุดออกอย่างง่ายดายอีกแล้วครับท่านผู้ชม ดูสิคะไม่มีสีติดแล้ว กลิ่นน้องหอมผ่อนคลายมากๆ อยากให้ทุกคนเป็นเจ้าของกันค่ะ